สวัสดีกับบรรยากาศช่วงสายๆ พี่น้อง คลิปนี้ก็มาคุยกัน ช่วงบรรยากาศหน้าแล้งพี่น้อง บรรยากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้อง ตอนเช้าก็มีหมอกลง หมอกยามมื้อเช้านี่คลุมเลยพี่น้อง ผักเฮาก็ได้รับน้ำหมอกพี่น้อง รับน้ำหมอก รับน้ำหมอกก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ผักเฮาก็สิได้งามพี่น้อง น้ำหมอกนะ ถ้าลมนี่ผักบ่งามพี่น้อง ลมช่วงอันเดือนธันวาหั่น โอ้ย ลมผักก็ยังสิบ่ได้กินนี่แหละพี่น้อง มันเหี่ยวมันแห้งเข้าไป โดยเฉพาะอันมะอึเฮาพี่น้อง บ่งามเลยพี่น้อง ต่างจากตอนอันหลายพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ไคแน่พี่น้อง เขียวขึ้นแน่พี่น้องบัดนี้ ก็บ่หลายดอกพี่น้อง ปลูกทดลองเบิ่งพี่น้อง ปลูกเบิ่งว่าสิดินมันอยู่นี่มันสิงามไหม ว่าดินเฮานาเฮานี่นะพี่น้อง เป็นดินทราย ปลูกทดลองเบิ่งพี่น้อง มันบ่ได้หลายได้หยังดอก พอดีนี่ล่ะ พอดีได้เก็บกินดอกกินหยังมันนี่แหละพี่น้อง 10 กว่าหลุมนี่แหละพี่น้อง ช่วงนี้ก็หดน้ำต่อเนื่องอยู่พี่น้อง หดน้ำต่อเนื่องอยู่ นี่เปลืองน้ำขนาดเลย เปลืองน้ำเปลืองปุ๋ยขนาดเลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็หดเช้าหดแลงพี่น้อง หด ตักมาบัวหนึ่ง บัวละหลุมพี่น้อง หดบัวละหลุมช่วงนี้ ตอนแรกเฮาก็สูบใส่นะพี่น้อง เอาเครื่องสูบอัดน้ำหลายๆ ตอนแรกพี่น้อง มาน้ำไว้เลยช่วงแรกนะ บัดนี้มาเฮาก็ย่างหดเอาพี่น้อง ออกกำลังกายพี่น้อง มันบ่หลายนะพี่น้อง การทดลองเบิ่งพี่น้อง ทดลองว่ามันสิคือเห็นอยู่ในคลิป ซุมมันเซียนๆ อยู่บ่พี่น้องนะ เซียนๆ อยู่บ่ ลองเบิ่งนะพี่น้อง แต่ว่าก็โอเคอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นยอดเป็นเบอร์ให้อยู่พี่น้อง นี่พี่น้อง เบอร์ก็โอเคอยู่พี่น้อง ส่ำฝ่ามือเลยพี่น้อง ส่ำฝ่ามือเบอร์ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ตัวเดิมมันสมบูรณ์แฮงมาเบิ่งบ่ หลุมนี่ คือมะอึหลุมพี่น้อง สมบูรณ์แฮงพี่น้อง แตกยอด สมบูรณ์แฮงอีหลีพี่น้อง ลำต้นใหญ่ดีพี่น้อง แต่เนี่ยบ่คักมาเลยพี่น้อง ตัวใดขึ้นดีๆ ก็นี่แหละพี่น้อง ต้นนี่แหละ กว่าหมู่เลยพี่น้อง ขึ้นดีกว่าหมู่เลย นี่แหละพี่น้อง ยาวไปทีละ 10 กว่าหลุมพี่น้อง ผักเฮาก็โอเคพี่น้อง กำลังขึ้นดี โดยผักบัวเลยพี่น้อง มาเบิ่งผักบัวเลยบ่ ผักบัวเลย สัตว์ตังดีขนาดเลยพี่น้อง ที่เรา แตกกอขนาดเลย เขียวปึ๊บเลยพี่น้อง มีดอกนำเลยพี่น้อง ดอก ดอก ดูแล ช่วงนี้คือดูแลพี่น้อง บ่หลายดอกผักมันพี่น้อง ไป กลับมาบุกเทิงเถียงเฮาพี่น้องมา เอากันนี่แหละ ใช้ระบบน้ำแบบนี้เลยพี่น้อง สูบบาดาลฮ้างเลยเนาะ โอ้ ลวดมัดแล้วพี่น้อง โอ้ ฮ้างมาแล้ว แต่ว่าน้ำออกดีอยู่เด้อพี่น้อง นี่แหละ ออกดีอยู่บ่พี่น้อง ออกดีอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งกับข้าวเฮาบัด เอาบรรยากาศให้เห็นทุกอย่างเลยพี่น้อง ไว้เถียงเฮาใส่ฟืนดังพี่น้อง ฟืนไม้ไผ่ ฟืนไม้ไผ่ดัง ฟืนเฮาคักขนาดเลยพี่น้อง ฟืนไม้ไผ่พี่น้อง ฟืนไม้ไผ่ดัง แจ๋วเลยว่ะ ต้มขาหมูพี่น้อง ต้มขาหมูเฮา เหลือแต่ให้มันเปื่อยจักหน่อยพี่น้อง เอาคะน้าลงบัดนี้ ต้มขาหมู ซดน้ำซุปพี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง เป็นเมนูข้าวเช้าพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้เปื่อยดีเอาพี่น้อง จุไฟจุฟืนอยู่ เบิ่งไฟเบิ่งฟืนอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง พาชมบรรยากาศเถียงไฮ่เถียงนาเฮาพี่น้อง คะน้าเฮาเก็บไว้ บรรยากาศฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งมันพี่น้อง รถไถจอดอยู่นี่ เจอกันคลิปหน้าครับ ม่วนๆ